สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็มา ดูนะครับ Bitmain นะปรับราคารายวันเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ที่ dealer นะครับ ที่ Bitmain เองก็ปรับราคารายวันเหมือนกันนะครับ วันก่อนนะครับเห็นที่ วันก่อนหน้านู้นนะครับ 10,000 ดอลลาร์นะครับ วันถัดมาลดเหลือ 9,300 นะครับ วันนี้ปรับ 10,500 ดอลลาร์ ใครที่อยากเอาจาก Bitmain ก็สามารถสั่งได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดู ราคาเครื่องของเราว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็คืนทุนเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นราคาจากหน้าเว็บ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าถ้าเกิดรวมนำเข้ามาจะประมาณเท่าไหร่นะครับ 1,500 นะครับ คูณด้วย 34 ตอนนี้นะครับเรทค่าเงินนะครับ ก็ 357,000 นะครับ แต่อย่าลืมคูณภาษีนะครับ 1.1 17% นะครับ 17% คือ1บวก100บวก17นะครับ เป็น117นะครับ หารด้วย100นะครับ ก็คือ 17% นะครับ แต่ตอนนี้เป็นภาษีทบต้นนะครับ มันก็เลยเป็น 17.7 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 420,000 นะครับ รวมภาษีนะ แต่ตัวนี้อย่าลืมบวกค่าขนส่งนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีค่าขนส่งอยู่ที่200 ดอลลาร์นะครับ ประมาณ300นะ ก็ 430,000 กว่าๆนะครับ ถ้าเกิด สั่งแบบถูกต้องนะครับ จากเราก็อาจจะมีราคาอยู่ที่ประมาณบวกอีกประมาณสัก 8% ถึง 10% นะครับ ก็จะขายอยู่ที่ 470,000 นะครับ 470,000 นะครับถ้าเกิดเป็นจาก Bitmain มี VAT มีบิล VAT มีอะไรเรียบร้อยนะครับ 470,000 นะ เดี๋ยวเอาราคาจาก dealer กันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาจาก dealer กัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ แต่ละตัวก็ จะมีเครื่องพร้อม ออกจากจีนนะ ถึงไทย 10-15 วันนะครับ ก็จะมี S19J นะครับ ราคาอยู่ที่ 395,000 นะ ราคาส่งอยู่ที่ 14,456 ดอลลาร์นะครับ อันนี้จ่ายเป็น USDT นะครับ เป็นราคาส่งนะครับ จะถูกกว่านิดนึงนะครับ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ แล้วก็ตัวอื่นๆนะก็ลดหลั่นลงไปนะครับ 300,000 กว่า 200,000 กว่า แสนกว่าบาทนะครับ จะมีการปรับราคากันไปนะครับ แต่ละตัว KD5 นะครับมีของเข้ามาแล้วนะใช้งาน1สัปดาห์ ราคา อันนี้ ของที่จีนนะครับใช้งานที่จีนนะ1สัปดาห์ราคา 560,000 บาทนะครับ A10 ใช้งานอันนี้นานแล้วแหละนะครับน่าจะ6เดือนประมาณ 539,000 J19 Pro นะครับก็ใช้งาน1วีคอยู่ที่ 399,000 นะครับ ตัวอื่นก็ลดหลั่นลงไปนะ2กว่า1กว่านะครับ ตัวนี้ S17 นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเสียค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ถ้าเสียก็จะเป็นการคืนเงินนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะแสนกว่าบาท นะครับ T2T 30 TH นะครับ บางตัวก็จะมีอะไรเปลี่ยนนะครับก็อย่าง T2T เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนนะสั่งก็ ของเข้ามาถ้าเกิดมีปัญหาก็จะมีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ L3 ก็มีอะไรเปลี่ยนให้นะครับ พวกนี้ก็จะประกัน2วันนะเป็นเครื่องมือ2นะครับทั้งหมดนี่นะ ประกันร้าน2วัน ยกเว้นตัวที่มีประกันจีนนะครับก็จะไม่ได้ประกันร้านนะครับ ก็จะมีส่งเคลมฟรีนะ2วันนะโอเค แล้วก็ ตัวนี้ T17 นะครับ 42TH นะครับก็อยู่ที่ 69,000 นะครับตอนนี้ก็ มีบ้างนะครับที่เสียก็เป็นคืนเงินเหมือนกันถ้าเกิดมีปัญหานะ ตัวอื่นก็ อย่าง X9 นี้มีอะไรนะครับก็เปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าตัวอื่นๆก็ไม่อยากให้ลูกค้ารอนานในการซ่อมนะครับ ก็อาจจะเป็น refund ไปแต่ถ้าเกิดอันไหน ซ่อมได้ก็จะเป็นการซ่อมให้นะครับ แล้วก็ตัว L7 นะครับ L7 ก็ ตัว L7 เนี่ยราคา P เนี่ย ตัวนี้ ลดลงอันนี้เท่าเดิมนะ790,000กับ 680,000อันนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวล็อต November ราคาขึ้นนะครับตัวนี้ยังคงราคาเดิมไว้นะครับ 680,000นะล็อตตุลาอันนี้น่าจะ ใส่เดือนผิดแล้วนะครับตอนนี้มันน่าจะ เป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ 460,000นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะครับว่าตัวนี้รายได้เป็นยังไงนะครับตอนนี้นะ ก็มาที่ตารางนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่เว็บไซต์นะครับเช็ครายได้นะ รายได้ของแต่ละเครื่องนะครับ เราเริ่มกันที่ ตัวของ DCR นะครับ DCR ก็จะ วัดที่ D1 นะ ช่วงนี้รายได้ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ G1 นะครับ ก็จะรายได้ปรับขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น 50,000 ต่อเดือนนะ ตัวอื่นๆก็ 38,000 14,000 นะ ตัวนี้ราคาขึ้นมาอยู่ 299 นะครับ 299 ตัวนี้ 401,000 นะครับ โอเค ตัวนี้ 79,000 77,000 นะครับ 78,000 นะครับ ตัวนี้เท่าเดิมนะ โอเค HS5 นะครับ จะดู HS5 กัน HS5 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 795.85 นะ ก็พอๆเดิมนะครับ HS5 น่าจะรายได้พอๆเดิม โอเค เดือนละประมาณ 27,000 นะครับ ราคาลงมาหน่อยนะ 229 นะครับ KD Box นะครับ KD Box ราคาขึ้นโหดมากนะครับ ตัวนี้ มาที่ มี 2 ตัวที่ คนจีนนะครับ ปล่อยมาค่อนข้างน้อยมากๆนะ น่าจะอยู่ที่ 89,000 นะครับ ค่อนข้างโหดเลยนะ อันนี้ก็ 560,000 นะครับ ใช้งาน 1 วีค 1 วีคนะ นะรัฐพอยอนะครับ รายได้เดี๋ยวไปดูรายได้กัน ตัว KD นะครับ ส่วน KD ของทางร้านกำลังออกมานะ เพิ่งออกจากจีนนะครับ ก็ถึงน่าจะประมาณกลางกลางเดือน ถึงไปกลางกลางเดือนประมาณนั้นนะ ออกมาวันที่ รู้สึกจะประมาณที่ 5 นะครับ เดี๋ยวจะเร่งตามให้นะครับตัวนั้น ตัวนี้รายได้ก็มีการปรับขึ้นมาบ้างนะ แล้วก็ย่อบ้างนะครับ รายได้จะอยู่ที่ 2016 2,077 ดอลลาร์ ก็ ปรับตัวดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ KD นี่ ปรับราคาโหดเกินไปนะครับ CK5 นะครับ CK5 วันนี้ก็เพิ่งส่งไปนะครับ CK5 ดูซิรายได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ CK5 CK5 จะลงมาหน่อยนะครับ ตัวรายได้ ลงมาเท่านี้ราคาก็ปรับลงมานะครับ ลงมาหน่อย โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับA10 นะครับ 6G ราคาก็จะมีการปรับ เดี๋ยวขอหยุดแป๊บหนึ่ง ต่อด้วยราคานะครับจาก CK5 แล้วก็ไป A10 นะครับ A10 ของเราก็จะขึ้นไปที่539นะครับ แล้วก็ตัวนี้39นะครับ ตัวนี้เท่าเดิมนะครับ แล้วก็รายได้ต่อเดือนนะครับรายได้ต่อเดือนเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าตอนนี้ ตระกูล ETH นะครับรายได้เท่าไหร่แล้วนะ A10 ก็มีการปรับขึ้นนะปรับขึ้น A10 ตอนนี้ อ้าวลงมาหน่อยแล้วนะครับ <laughs> น่าจะลงมานิดนึงนะ ก็ประมาณ 50,000 นะ 50,000 ก็จะประมาณ 50,000 ต่อเดือนนะครับ แต่ราคาจะขึ้นมาหน่อยนะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ ตัว L7 นะครับ L7 ราคาขึ้นมาหน่อยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ L3 Plus 59 นะครับ มือ 2 349 นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรายได้กันว่ารายได้ตอนนี้ L7 เท่าไหร่นะ ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับ L7 L7 นะครับ เราอิงตัวนี้ก่อนนะอ๋อเอาอิงตัวนั้นเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรก๊อปตัวนี้แล้วนะครับผมเปลี่ยนเลขเอา ก็จะเปลี่ยนเป็น 4,000 กว่า ดอลลาร์นะครับ โอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 9,500 นะ ถ้าตัว 9,500 จะอยู่ที่ 150,000 นะ ตัว 9,160 นะ อันนี้ใส่ไว้นิดนึง อ๋อ 9.160 นะครับ จะอยู่ที่เดือนละประมาณ นี่ใส่ผิดนะ 147,000 นะครับ การคืนทุนก็กลับมาเร็วเหมือนเดิมนะ 4-5 เดือนนะครับ L3 Plus ก็กลับมาเร็วเหมือนเดิม 6-7 เดือนนะ แต่ว่าก็ ค่อนข้างที่จะ มีความต้อง maintenance บ้างนะครับ ส่วน Mini Doge ก็กลับมาประมาณเกือบปีเหมือนเดิมนะ ตัวนี้มีของเลยทั้งคู่นะครับ 349 นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ Wi-Fi ทั้งคู่ ตัวนี้ 389 นะ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ปรับขึ้นมาหน่อยนะ 359 นะครับ อันนี้มีสินค้าเลยทั้งคู่นะครับ ตัว Wi-Fi เหลือตัวเดียว แล้วก็ S19 นะ S19 Pro ราคา ตัวนี้ เหลือมือ2นะ ประกันใช้1 week นะ ใช้งาน1 week ราคาเป็น 399 นะครับ ใช้งาน1 week นะครับ ส่วนตัวนี้ 395 นะ ตัวนี้ จริงๆล่าสุดที่ลงมาหน่อยนะครับ 39 ถ้วนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราดูรายได้ก่อนนะครับ ดูรายได้ก่อน รายได้ BTC ตอนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัว 100 TH นะครับ ตอนนี้ BTC ขึ้นนะครับ รายได้ก็ปรับขึ้นมานะ ตอนนี้ก็ 1,149 ดอลลาร์ โอเค ปรับขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะ ประมาณ 390,000 2นะครับ แล้วตัวนี้ ยังราคาไม่ขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาแป๊บหนึ่ง ตัวนี้379เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว96ตอนนี้มันมีแต่ของมือสองนะครับ ตัวนี้359แต่มือหนึ่งก็จะพอเหลือนะเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนนะครับ ส่วน S9 S19 จะอยู่ที่348นะ90 TH 329แล้วก็ T19 309นะครับ ตัว295นะ ก็มีการปรับขึ้นมาตามๆกันก็ประมาณปีหนึ่งคืนทุนนะครับตอนนี้นะ73 TH 199เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ A116246 นะครับราคาอันนี้ตัว85 TH จริงตอนนี้มีตัว87ด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาตัว85ก่อนนะครับ87ของน้อย233นะครับ83 225นะ78 78 78ตอนนี้เป็นตัว81นะครับ กลับมาเป็นตัว81อีกแล้วนะครับมีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะของมีเป็นบางช่วงนะครับ209,000ตัวนี้ก็มา10เดือนนะ10เดือนเกือบหมดนะครับตัวของ Avalon แล้วก็ตัว75 TH 75ตอนนี้มันจะยัง ไม่มีราคาใหม่นะ ราคาน่าจะขึ้นมาอยู่ที่199นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะตัวนี้นะครับ ตัว1126ตัวนี้168แล้วนะครับ ตัวนี้ยัง149อยู่นะ โอเคประมาณนี้ ตัวนี้ทำ165ได้ โอเคประมาณ10เดือนขึ้นทุนนะครับ T2T ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับเป็น41900แล้วนะ ตัว L2 ตอนนี้ของขาดนะ399นะครับ แล้วก็ T1 3 2 900นะครับ A1 3 2 2 5 9นะครับ แล้วก็ S19J เท่าเดิมนะ S19 S9 นะครับ อันนี้ 8,900 นะ อันนี้ 1เท่าเดิมนะครับ ประมาณเดิม โอเค ประมาณ 9 เดือนนะ 12 เดือน 10 เดือนประมาณนี้นะ ในช่วง Bitcoin ขึ้นนะครับ ใครซื้อก่อนหน้าก็จะคืนทุนเร็วขึ้นนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ราคาถูกกว่านี้นะ เรามาดู Z KD เมื่อกี้ใส่ไปยัง KD ใส่แล้ว โอเค Z15 นะ เดี๋ยวดูรายได้นะกันว่าเปลี่ยนแค่ไหนนะครับ เอาผิดอันนะครับ อันนี้คลิปเรานะครับ ตระกูล Z ถ้ารายได้ปรับขึ้นมานะครับตระกูล Z นะครับ ประมาณ 911 แล้วนะ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับตระกูล Z นะครับ โอเค เป็นเดือนละ 30,000 แล้วนะ ค่อยเหมาะสมกับราคาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ 320,000 59,000 นะ ก็มา 10 เดือนถึง 10 ถึง 1 ปีนะ คืนทุนประมาณนี้นะ โอเค ตระกูล D7 ไม่ค่อยมีของนะครับ หาของยากมากๆ D7 นะ รายได้ 13 กว่า ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ยังพอๆเดิมนะ แต่เยอะอยู่นะครับ เดิมเอาลูกน้ำออกนะครับ โอเค ก็ประมาณ 46,000 นะครับ ราคา 399 นะครับ ประมาณ 10 เดือนคืนทุนเหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ ให้ดูเจ้าตัวของราคาเครื่องนะครับ ตอนนี้อันนี้คือเป็นราคาเรทนำเข้านะครับ ถ้าเกิดเป็นมือ2เนี่ย ก็จะมีประกันร้านให้ 2 วันนะครับ แต่ถ้ามือ2แบบประกันเหลือก็จะเป็นส่งเคลมนะครับ ส่วนมือ1นะครับ ก็เป็นประกันโรงงานนะครับ ส่งเคลมได้เหมือนกันนะครับ แต่มีค่าจัดส่งเคลมนะครับ กิโลละประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ อันนี้คือตัวนี้เนี่ยการการันตีคุณภาพอยู่กับโรงงานนะครับ ไม่ใช่อยู่กับทางร้านนะครับ ทางร้านก็พยายาม test ให้นะครับ ให้เครื่องทำงานเต็มนะครับ ที่มาถึงแล้วก็ ที่โรงงานแล้วก็พยายามให้เขา test มาก่อนนะครับ ก็จะเป็นการสุ่ม test บางตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ มีราคามาอัปเดตหรือเทคนิคมาอัปเดตกันก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูกันทุกวันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ